ผ้าเปลือกปอ แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่ยี่สิบ หน้าที่สามร้อยสิบเจ็ด ข้อที่ห้าร้อยสามสิบเก้า ตรัสแก่ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย ผ้าทอด้วยเปลือกปอ ถึงจะยังใหม่อยู่ สีก็ไม่งาม นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อ ราคาก็ถูก แม้จะกางใหม่กางเก่าแล้ว สีก็ยังไม่งาม นุ่งห่มเข้าก็ยังเจ็บเนื้อ ราคาก็ถูกมาก แม้จะเก่าค่ำค่าแล้ว สีก็ยังไม่งาม นุ่งห่มเข้าก็ยังเจ็บเนื้อ ราคาก็ถูกมากอยู่นั่นเอง ผ้าเปลือกปอที่เก่าค่ำค่าแล้ว มีแต่จะถูกใช้เช็ดหม้อข้าว หรือทิ้งอยู่ตามกองขยะมูลฝอย นี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุที่ทุศีลมีความเป็นอยู่เลวทรามก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้เพิ่งบวชใหม่ เราก็กล่าวว่ามีผิวพรรณไม่งามเหมือนผ้าเปลือกปอ ที่มีสีไม่งามนั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกขุนี้ว่า มีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกขุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ เป็นทุกข์แก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่า ใครใกล้ชิดเข้าก็เจ็บเนื้อ เหมือนผ้าเปลือกปอ นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่า มีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ภิกขุนั้นรับจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และขิลานปัจจัยเภสัชบริขารของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมไม่มีผลใหญ่ ไม่มีอานิสงส์ใหญ่แก่ชนเหล่านั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่ามีค่าน้อยเหมือนผ้าเปลือกปอมีราคาถูกฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ ภิกขุทั้งหลาย แม้ภิกขุมัชฌิมภูมิยังไม่เป็นเถระ เมื่อเป็นคนทุศีลมีความเป็นอยู่เลวทรามก็เป็นอย่างเดียวกัน เรากล่าวว่ามีผิวพรรณไม่งามเหมือนผ้าเปลือกปอที่มีสีไม่งามนั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกขุนี้ว่า มีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกขุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ เป็นทุกข์แก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่า ใครใกล้ชิดเข้าก็เจ็บเนื้อ เหมือนผ้าเปลือกปอนุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งภิกขุนั้นรักจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และขิลานะปัจจัยเภสัชบริขารของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่แก่ชนเหล่านั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่ามีค่าน้อยเหมือนผ้าเปลือกปอมีราคาถูกฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่า มีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ ภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุผู้เป็นเถระ เมื่อเป็นคนทุศีลมีความเป็นอยู่เลวทรามก็เป็นอย่างเดียวกัน เรากล่าวว่ามีผิวพรรณไม่งามเหมือนผ้าเปลือกปอที่มีสีไม่งามนั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบอันหนึ่งชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกขุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ เป็นทุกข์แก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่า ใครใกล้ชิดเข้าก็เจ็บเนื้อ เหมือนผ้าเปลือกปอนุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งภิกขุนั้นรักจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และขิลานะปัจจัยเภสัชบริขารของชนเหล่าใดทานนั้นย่อมไม่มีผลใหญ่ ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ แก่ชนเหล่านั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่ามีค่าน้อยเหมือนผ้าเปลือกปอมีราคาถูกฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งภิกขุเถระชนิดนี้กล่าวอะไรขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ภิกขุทั้งหลายก็จะว่าให้ว่า ประโยชน์อะไรด้วยคำพูดของท่านซึ่งเป็นคนพาลคนเขา คนอย่างท่านหรือจะจะรู้จักสิ่งที่ควรพูดดังนี้ ภิกขุเถระนั้นถูกเขาว่าให้ก็โกรธแค้นใจ กล่าววาจาหยาบออกมา โดยอาการที่ทำให้ตนต้องถูกสงลงอุกเขปัจจนียกรรมในภายหลัง จึงเป็นเหมือนผ้าเปลือกปอเก่าค่ำค่า ที่เขาทิ้งเสียตามกองขยะมูลฝอยฉะนั้นแหลเรื่องผ้ากาสี แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่ยี่สิบ หน้าที่สามร้อยสิบเก้า ข้อที่ห้าร้อย สามสิบเก้า ตรัสแก่ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย ผ้ากาสีแม้ยังใหม่อยู่ สีก็งาม นุ่งห่มเข้าก็สบายเนื้อ ราคาก็แพง แม้จะกางใหม่กางเก่าแล้ว สีก็ยังงาม นุ่งห่มเข้าก็ยังสบายเนื้อ ราคาก็แพง แม้จะเก่าค่ำแล้ว สีก็ยังงาม นุ่งห่มเข้าก็ยังสบายเนื้อ ราคาก็แพงอยู่นั่นเอง ผ้ากาสีแม้ที่เก่าค่ำค่าแล้ว คนทั้งหลายก็ยังใช้เป็นผ้าห่อรัตนะ หนุนเก็บไว้ในหีบอก ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุแม้เพิ่งบวชใหม่ ถ้าเป็นผู้มีศีลมีความเป็นอยู่งดงาม เราก็กล่าวว่ามีผิวพรรณงามเหมือนผ้ากาสี ที่แม้ยังใหม่อยู่ก็ดูสีงามฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกขุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันเป็นประโยชน์ สิ่งอันเป็นความสุขแก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่า ใครใกล้ชิดเข้าก็สบายตัว เหมือนผ้ากาสี นุ่งห่มเข้าก็สบายเนื้อฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ภิกขุนั้นรับจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และขีลานปัจจัยเภสัชบริขารของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่แก่ชนเหล่านั้น เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่ามีค่ามาก เหมือนผ้ากาสีมีราคาแพงฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่ามีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ ภิกขุทั้งหลาย แม้ภิกขุมัชฌิมภูมิ ถ้าเป็นผู้มีศีล มีความเป็นอยู่งดงาม เราก็กล่าวว่ามีผิวพรรณงามเหมือนผ้ากาสี มีสีงามนั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกขุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันเป็นประโยชน์ สิ่งอันเป็นความสุขแก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่า ใครใกล้ชิดเข้าก็สบายตัว เหมือนผ้ากาสีนุ่งห่มเข้าก็สบายเนื้อฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ภิกขุนั้นรับจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และขีลานะปัจจัยเภสัชบริขารของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่แก่ชนเหล่านั้น เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่ามีค่ามาก เหมือนผ้ากาสีมีราคาแพงฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่ามีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุแม้ผู้เป็นเถระ ถ้าเป็นผู้มีศีลมีความเป็นอยู่งดงาม เราก็กล่าวว่ามีผิวพรรณงามเหมือนผ้ากาสี มีสีงามนั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกขุนี้ว่า มีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกขุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันเป็นประโยชน์ สิ่งอันเป็นความสุขแก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่าใครใกล้ชิดเข้าก็สบายตัว เหมือนผ้ากาสี นุ่งห่มเข้าก็สบายเนื้อฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งภิกขุนั้นรับจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และขีลานะปัจจัยเภสัชบริขารของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่แก่ชนเหล่านั้น เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่ามีค่ามากเหมือนผ้ากาสี มีราคาแพงฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่า มีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ภิกขุผู้เถระเช่นนี้ กล่าวอะไรขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ภิกขุทั้งหลายก็ช่วยกันบอกกล่าวว่า ขอท่านทั้งหลายจงเงียบเสียงเถิด ภิกขุผู้เฒ่าจะกล่าวธรรมและวินัย บัดนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจักเป็นให้เหมือนอย่างผ้ากาสี ไม่เป็นอย่างผ้าเปลือกปอล่ะ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แหละ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ